同学们好，今天我们来学习汉语。今天汉语的题目是我是泰国人。สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้มาเรียนภาษาจีนกับคุณครูแมวอีกเหมือนเคยนะคะ วันนี้เรายังเรียนในหัวข้อเรื่อง ฉันเป็นคนไทย แต่วันนี้นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับวลีนะคะ วลีในภาษาจีนจะพูดว่า 短语 ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนวลีแรกกันเลยนะคะ 第一 วลีที่หนึ่ง อ่านออกเสียงว่า 男人 แปลว่า ผู้ชาย อ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ 男人 ผู้ชาย 第二 วลีที่สอง อ่านออกเสียงว่า 女人 แปลว่า ผู้หญิง ออกเสียงตามคุณครูนะคะ 女人 แปลว่า ผู้หญิง 第三 วลีที่สาม อ่านออกเสียงว่า 男同学 แปลว่า เพื่อนนักเรียนชาย อ่านออกเสียงตามคุณครูอีกครั้งนะคะ 男同学 เพื่อนนักเรียนชาย 第四 วลีที่สี่ อ่านออกเสียงว่า 女学生 แปลว่า นักเรียนหญิง อ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ 女学生 นักเรียนหญิง 第五 วลีที่ห้า อ่านว่า 男老师 แปลว่า คุณครูผู้ชาย ออกเสียงตามคุณครูนะคะ 男老师 คุณครูผู้ชาย 第六 วลีที่หก อ่านออกเสียงว่า 很多车 แปลว่า รถเยอะมาก ออกเสียงตามคุณครูนะคะ 很多车 รถเยอะมาก 第七 วลีที่เจ็ด อ่านออกเสียงว่า 很多书 แปลว่า หนังสือเยอะมาก ออกเสียงตามคุณครูอีกครั้งนะคะ 很多书 หนังสือเยอะมาก 第八วลีที่ 8 อ่านออกเสียงว่า 泰国人 แปลว่า คนไทย ออกเสียงตามคุณครูนะคะ 泰国人 คนไทย 第九วลีที่ 9 อ่านออกเสียงว่า 中国人 แปลว่า คนจีน ออกเสียงตามคุณครูนะคะ 中国人 คนจีน 第10วลีที่ 10 อ่านออกเสียงว่า 英国人 แปลว่า คนอังกฤษ ออกเสียงตามคุณครูนะคะ 英国人 คนอังกฤษ 第11วลีที่ 11 อ่านว่า 哪国人 แปลว่า คนประเทศไหน ออกเสียงตามคุณครูนะคะ 哪国人 คนประเทศไหน
วิดีโอจบลงแล้วนะคะ นักเรียนลองไปฝึกออกเสียงนะคะ แล้วก็จดคำศัพท์ลงในสมุดนะคะ สำหรับวันนี้ 再见 ลาก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ